ก็มาถึง chapter ที่ 2 กันแล้วนะคะ เรื่องอัตราส่วนสัดส่วนร้อยละนะคะ อัตราส่วนภาษาอังกฤษใช้คำว่า ratio นะคะ เผื่อไปเรียนกับ teacher ชีล่านะคะ ก็จะได้คุ้นกับคำศัพท์ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ อัตราส่วนคือการเขียนแทนการเปรียบเทียบของปริมาณ 2 อย่างขึ้นไป แทนด้วย A ต่อ B อ่านว่า A ต่อ B นะคะ ตัวอย่างเช่นผลการแข่งขัน สกอร์แข่งขันฟุตบอล เช่น ชนะ 2 ประตูต่อ 0 เรียกว่าอัตราส่วนนะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเขียนอยู่ในฟอร์มของเศษส่วนได้ด้วย เพราะว่าเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณ แต่ยังอ่านว่า A ต่อ B เหมือนเดิมนะคะ เช่น ค่าโดยสารรถสองแถวคนละ 7 บาท อัตราส่วนอยู่ตรงไหนเอ่ย ก็ต้องอยู่ตรงคนละ 7 บาท นั่นหมายความว่า 1 คนจะจ่ายเงิน 7 บาท ดังนั้นเขียนอัตราส่วนได้เป็น 1 ต่อ 7 ความหมายก็คือ 1 คนต่อ 7 บาท แต่ถ้าเกิดเราสลับที่กันกลายเป็น 7 ต่อ 1 ความหมายจะเปลี่ยนทันทีเลยนะคะ จะกลายเป็น 7 คนต่อ 1 บาท ดังนั้นการสลับที่นะคะทำให้ความหมายมันเปลี่ยน ดังนั้นตำแหน่งในการเขียนนะคะ ต้องเขียนให้ถูกต้องด้วย เพราะข้อนี้คนละก็คือจำนวนคนต่อจำนวนเงินก็คือบาทนะคะนั้นตัวหน้าคือคนตัวหลังคือเงิน ต่อไปนะคะ อัตราส่วนที่เท่ากัน เมื่อสักครู่นี้ยกตัวอย่างไปแล้วว่า 1 ต่อ 7 ก็คือ 1 คนจ่ายเงิน 7 บาท ถ้า 2 คนก็จ่ายเงิน 14 บาทนะคะ จะเป็นเรื่องของจำนวนเท่าทำได้ 2 แบบคือใช้การคูณและก็การหารนะคะ มาดูดีกว่าว่าเราจะหาอัตราส่วนที่เท่ากันได้อย่างไรนะคะเขาบอกว่าทำได้โดยนำจำนวนที่เท่ากันมาคูณหรือหารอัตราส่วนยกเว้น 0 กับ 1 เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า 0 คูณอะไรก็ได้ 0 1 คูณอะไรก็ได้ตัวเองถูกไหมคะ ดังนั้นสูตรคูณที่ใช้แนะนำเป็นสูตรคูณแม่ 2 แม่ 5 แม่ 10 เพราะมันง่ายในการคำนวณนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ ข้อแรก 3 ต่อ 7 3 ต่อ 7 ตรงนี้นะคะ ทั้ง 3 ทั้ง 7 เป็นจำนวนเฉพาะทำให้เราจะต้องเลือกวิธีการคูณนั่นเองนะคะ ถ้าเจอจำนวนเฉพาะใช้การคูณเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะจำนวนเฉพาะเนี่ยมันมีหารลงตัวแค่ 1 กับตัวมันเองเท่านั้น ดังนั้นถ้าอัตราส่วนในข้อใดมีจำนวนเฉพาะให้หนูเลือกใช้การคูณได้เลยนะคะ ก็ 3 ต่อ 7 จะเท่ากับ ก็เลือกการคูณก็แล้วแต่เลยจะคูณด้วยอะไรนะคะ ซึ่งข้อนี้ครูพี่ปอใช้คูณ 2 ถ้าข้างบนคูณ 2 ข้างล่างก็ต้องคูณ 2 นะคะ ซึ่ง 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 ดังนั้น 3 ต่อ 7 จะมีค่าเท่ากับ 6 ต่อ 14 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 24 ต่อ 8 ข้อนี้จะใช้การคูณก็ได้ ใช้การหารก็ได้นะคะ มาดูแบบแรกกันก่อนดีกว่านะคะครูปอใช้การคูณ ครูปอก็เลือกคูณด้วย 10 เพราะมันง่าย เพราะการคูณ 10 ก็แค่เติม0ลงไปก็จบละนะคะ ดังนั้นตัวบนได้เป็น 240 ตัวล่างได้เป็น 80 ดังนั้นคำตอบก็คือ 240 ต่อ 80 นะคะ มาดูอีกวิธีการหนึ่งดีกว่า ใช้การหาร แต่การหารต้องคิดนิดนึงว่าจำนวนที่นำมาหารเนี่ยต้องหารลงตัวทั้งตัวบนและตัวล่าง ซึ่งครูปอมองว่า 24 กับ 8 เป็นจำนวนคู่ ดังนั้นครูปอใช้หาร 2 ทั้งบนและล่าง ใครจะใช้สูตรคูณแม่ 4 ได้ไหม ได้ แม่ 8 ได้ไหม ได้ ดังนั้นในการเลือกการหารต้องคิดเพิ่มนิดนึงว่าจำนวนที่เอามาหารนั้นนะมันหารลงตัวไหมนะคะ ต้องคิดตรงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นคำตอบได้เป็น 24 หาร 2 ได้ 12 8 หาร 2 ได้ 4 ดังนั้นคำตอบก็คือ 12 ต่อ 4 ความหมายของข้อนี้ก็คือ 24 ต่อ 8 มีค่าเท่ากับ 240 ต่อ 80 และก็มีค่าเท่ากับ 12 ต่อ 4 นั่นเองค่ะ ข้อ 3 10 ต่อ 7 ข้อนี้ 7 เป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นเราควรจะเลือกใช้การคูณนั่นเองค่ะ ก็เป็น 10 ต่อ 7 เท่ากับ เราก็เลือกเลยว่าจะใช้คูณด้วยจำนวนไหนนะคะ ดูซิข้อนี้คุณปอคูณด้วยอะไร คูณด้วย 5 ดังนั้นถ้า 10 คูณด้วย 5 7 ก็ต้องคูณด้วย 5 เช่นเดียวกัน ดังนั้นคำตอบก็คือ 50 ต่อ 35 นั่นเอง นี่ก็คือวิธีการทำให้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ